หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า เรื่องอะไรจ๊ะ แหมเสียดายคุณผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีเสียงเนาะ มันไม่ต้องทวนแล้วจะลุยเลย เวลาพยายามมาเนี่ยบังคับ เอากิเลสเข้ามาบังคับมนุษย์ได้นะ พอบังคับได้แล้วมนุษย์ก็ทำถูกบังคับแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวว่าถูกบังคับ แล้วไปทำตามนั่นนะ เขาหัวเราะเยาะนะ เวลาหัวเราะเยาะจะไม่เหมือนมนุษย์เงี้ย แปลกกันเดียว ไม่เหมือนมนุษย์ หัวเราะ แต่นิ่งๆเนี่ย ไหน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 ลองนะ ยังไม่เหมือน เพราะนั้นเป็นพญามารไม่ได้ อ๋อ เป็นพระอย่างเดียวนะ ในเวลาต่อมา ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ที่มณีไพโรจน์ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ด้วยความที่ธุรกิจของตัวลูกและน้องชายของลูกในภพชาตินั้น จะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังประดุจดังพลุแตกนี้เอง จึงเป็นผลทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผ้าร้อยลูกปัดหลากสีของตัวลูกทั้งสอง ที่มีความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใคร ได้ฟุ้งกระจายกระจายไปทั่วทั้งภายในเมืองและต่างเมือง เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใครๆก็ต้องพูดถึง จนกลายเป็น Talk of the Town กันเลยทีเดียว นี่เนาะ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ก็ได้มีลูกค้าซึ่งเป็นเศรษฐี ที่มีรสนิยมเลิศหรูเข้ามาติดต่อ ขอให้ตัวลูกได้พบชาตินั้น หรือลูกมรกตในภพชาติปัจจุบัน ได้จัดทำผลิตภัณฑ์ชนิดพิเศษขึ้นอย่างหนึ่ง แต่ผลิตภัณฑ์ที่เศรษฐีท่านนี้มาติดต่อขอให้จัดทำนั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อน ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นก็คือ ผ้าประดับอัญมณีหลากสีนั่นเอง คือแทนที่จะร้อยลูกปัดดินเผาแล้วก็ เอาไปเย็บติดไว้บนผืนผ้า ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นอัญมณีเย็บบนผืนผ้าแทน นึกภาพออกไหมจ๊ะ ซึ่งก็จะทำให้ลวดลายที่ปรากฏเกิดขึ้นบนผืนผ้านั้น มีความสวยสดงดงาม และก็เป็นประกายระยิบระยับแวววับจับตาแบบมอบแมบ ยิ่งกว่าการใช้ลูกปัดดินเผาเป็นอย่างมาก ตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งเพียงแค่ตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย ได้ยินไอเดีย นะจ๊ะของท่านเศรษฐี การใช้อัญมณีหลากสี แทนการใช้ลูกปัดดินเผาจากลูกค้า ที่เป็นเศรษฐีท่านนี้เท่านั้น พอได้ยินเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวลูกก็เกิดความเบลเต้กับไอเดีย ที่สุดแสนจะบรรเจิดนี้เป็นอย่างมาก นี่เนาะ แล้วตัวลูกก็ไม่รอช้าเลย ได้รีบทำการ brainstorming หรือระดมความคิด ของคนในครอบครัว เพื่อที่จะออกแบบดีไซน์งานชิ้นนี้ให้ออกมาดีและ ประณีตที่สุดในทันทีเลย เมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นได้รูปแบบที่ จะถักทออัญมณีลงบนผืนผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวลูกก็ได้ทำการคัดสรรและเลือกเฟ้นอัญมณี ที่มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก แล้วก็นำมาบรรจงร้อยเรียงบนผืนผ้าอย่างสุดฝีมือ และในสุดผ้าร้อยอัญมณีหลากสี ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อน ก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาด้วยฝีมือของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้นนั่นเอง ตามทันไหมจ๊ะ ในยุคนั้นนะ เอาเฉพาะในยุคนั้น ด้วยความสวยหรู แหวก แปลกใหม่ ไม่ซ้ำใคร และไม่มีใครกล้าซ้ำ ของผ้าร้อยอัญมณีหลากสีตัวลูกทั้งสองนี้เอง จึงทำให้ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจและเป็นที่โดนใจ ของเหล่าบรรดาเศรษฐีไฮโซผู้มีทรัพย์ และก็มีรสนิยมอย่างสุดๆเรียกได้ว่าสวยงามเข้าตาเศรษฐีไฮโซเข้าอย่างจังนั่นเอง ซึ่งทันทีที่ผลิตภัณฑ์ผ้าร้อยอัญมณีหลากสีที่ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น เป็นผู้ออกแบบ ได้ถูกจำหน่ายออกไปในตลาด ผลิตภัณฑ์ผ้าร้อยอัญมณีหลากสีนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ ความรวย ให้เกิดขึ้นกับตัวลูกทั้งสองได้อย่างชัดเจน ตามทันไหมจ๊ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ได้รับความนิยมในตลาดเป็นอย่างมาก จนทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายนั่นเองนี่นะจ๊ะ อีกทั้งชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์ตัวลูกทั้งสอง ยังแพร่สะพัดไปในหมู่ของเศรษฐีทั้งหลาย ทั้งที่อยู่ภายในเมืองและต่างเมืองอีกด้วย ซึ่งก็เป็นผลทำให้มีผู้คนมากมาย แห่แหนกันมารอต่อคิว เพื่อสั่งซื้อและสั่งจองผ้าร้อยอัญมณีหลากสีของตัวลูกทั้งสอง เรียกได้ว่าตัวลูกทั้งสองขายดิบขายดีจนจดออเดอร์กันแทบไม่ทันเลยทีเดียว เนาะ ตามทันไหมจ๊ะ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ และด้วยความที่ผ้าร้อยอัญมณีหลากสี ได้รับความนิยมในตลาดเป็นอย่างมากนี้เอง น้องชายของตัวลูกในภพชาตินั้น หรือลูกเพในภพชาติปัจจุบัน จึงได้ลงมือทุ่มเทศึกษา หาความรู้เกี่ยวกับอัญมณีต่างๆอย่างจริงๆจังๆนี่จ้ะ
โอ้
หลังจากปั้นดินมาเรียนปั้นดินนะ เพื่อต้องการจะนำความรู้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มีความหลากหลายและเป็นที่โดนใจ ของมหาชนทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปรากฏว่าตัวลูกในภพชาตินั้นเห็นน้องชาย ของตัวลูก คุณพ่อได้เห็น นี่นะจ๊ะ เห็นน้องชายตัวลูก ทุ่มเทศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอัญมณีอย่างจริงจังเช่นนั้น ท่านยังได้แนะนำให้ตัวลูกทั้งสอง ได้ไปรู้จักกับเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
ที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอัญมณีเป็นอย่างดี ซึ่งตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น ก็ได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้จากเพื่อน ของคุณพ่อท่านนี้อย่างเต็มที่ จนทำให้ตัวลูกทั้งสองมีความเชี่ยวชาญและชำนาญทางด้านอัญมณีเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่ เซียน <laughs> เรียกป๋ากันเลยทีเดียว นี่เนาะ เซียนเรียกป๋าเนาะ ภายหลังจากที่ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอัญมณีจนเชี่ยวชาญแล้ว ตัวลูกทั้งสองก็ได้นำความรู้เหล่านั้นมาผสมผสานกับไอเดีย เรื่องความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวของลูกทั้งสอง ซึ่งก็เป็นผลทำให้ผลิตภัณฑ์ของตัวลูกทั้งสองมีความงดงามโดดเด่น และสวยหรูดูดีอย่างมีเอกลักษณ์ อีกทั้งยังเป็นที่ถูกอกถูกใจ และเป็นที่โดนใจของเหล่าลูกค้ามากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย ว่าเป็นเช่นนี้จึงทำให้กิจการของทางบ้านของตัวลูกในภพชาตินั้น มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างสุดๆคือ สินค้าตัวลูกทั้งสองได้ขายดิบขายดีเหมือนอย่างกับเทน้ำเทท่า จนทำให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย อย่างไม่ขาดสายเลยนะจ๊ะ หรือพูดง่ายๆว่ารวยแล้วรวยเล่าเฝ้าจะรวยนั่นเองนี่เนาะ ตามทันหรือเปล่าเนี่ย แม้ว่ากิจการของครอบครัวตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จะเจริญรุ่งเรืองและขายดิบขายดีมากขนาดไหนก็ตาม แต่ตัวลูกทั้งสองและทุกคนในครอบครัวก็ไม่ได้ประมาท ในการดำเนินชีวิต เพราะทุกคนต่างได้ถือคติสอนใจเหมือนเหมือนกันว่า ธุรกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกัน แต่เหตุนี้เองทุกคนในครอบครัวตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จึงได้ตั้งใจทำหน้าที่อุปถากพระอุปถากวัดเป็นอย่างดีแล้วก็ได้สั่งสมบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่ เต็มกำลังเรื่อยมา สมกับที่ได้เกิดมาสร้างบารมีจ้า
เกิดมาสร้างบารมี เราน้องพี่ทำงานยิ่งใหญ่ สั่งสมบุญเอาไว้เป็นเสบียงในการเดินทาง ข้ามวัฏฏะสงสาร อันยาวไกล
ไกลยิ่งกว่าดวงดาว แต่พวกเราไม่เคยหวั่นไหว เหนื่อยก็เหนื่อยเพียงกาย แต่ว่าใจ เราไม่ท้อ
ขอให้เราสู้ฝ่าฟันสร้างความฝันให้มันสูงค่า ด้วยรักและศรัทธาคือสายใยแห่งความดีงามเพราะใจทำได้ทุกอย่างจึงสร้างทางแห่งความสุขล้ำเป็นดังดวงเพชรเม็ดงามที่สุขใส อยู่กลางใจเรา
นอกจากตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จะตั้งใจสั่งสมบุญทุกๆบุญในตัวเองอย่างเต็มที่ เต็มกำลังแล้ว ตัวลูกทั้งสองก็ยังได้ทุ่มเททำหน้าที่เป็นยอดกัลยาณมิตร ชักชวนมหาชนผู้มีบุญทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มาติดต่อสั่งซื้อสินค้าที่ร้าน และพ่อค้าที่มาขายวัตถุดิบให้กับตัวลูกทั้งสองเป็นต้น ให้มาสั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกันอีกด้วย ซึ่งก็ถือได้ว่าตัวลูกทั้งสองได้ทำหน้าที่ปิดประตูอบาย และก็เปิดประตูสวรรค์ให้กับทุกคนรอบๆตัวเลยทีเดียว และด้วยความที่ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีงาม ในการสั่งสมบุญสร้างบารมีนี้เอง จึงทำให้มหาชนผู้มีบุญทั้งหลาย ต่างก็อยากที่จะมาเข้าร่วมกลุ่มกัลยาณมิตรของตัวลูกทั้งสองด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้กลุ่มกัลยาณมิตรของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น มีจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นกลุ่มกัลยาณมิตรที่เข้มแข็ง และมั่นคงในการสร้างบารมีเป็นอย่างมาก โดยสมาชิกทุกคนในกลุ่มต่างก็ได้ช่วยประคับประคองกันและกัน ให้อยู่ในเส้นทางการสร้างบารมีมาโดยตลอด ตามทางกันหรือเปล่าเจ้าเนี่ย และไม่ว่าธุรกิจหน้าที่การงานและงานบุญสร้างบารมีของตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้น จะมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่ตัวลูกสองก็ไม่ลืมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม และทำใจหยุดใจนิ่งควบคู่กันไปด้วย ซึ่งก็เป็นผลทำให้ตัวลูกทั้งสอง มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี ในภพชาตินั้นนะจ๊ะ คือ ดูอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ คือ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ต้องถามก่อน คือดีกับชาตินี้เนี่ยณตอนนี้เนาะ สามารถเข้าถึงดวงธรรม ภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด ชาตินี้ต้องอย่างน้อยก็ต้องอย่างนั้นเนาะ และเมื่อตัวลูกทั้งสองหมดอายุขัยแล้ว ตัวลูกทั้งสองในภพชาตินั้นก็ได้เดินทาง กลับสู่ดุสิตบุรีวงศ์เป็นพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม ส่วนว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวลูกทั้งสอง ต้องมาประสบปัญหาทางธุรกิจในช่วงปี 4849 ในภพชาติปัจจุบันนี้นั้น ที่ถามมานะจ๊ะ เราก็คงต้องอดใจรอรับฟังรายละเอียดกันตอนต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ Dhamma is good
Happy children come together, clap your hands and sing with me. Listen to what Buddha says, spread the Dhamma on the way. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love.
Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Dhamma is good. Dhamma is joy. Dhamma is peace. Dhamma is love. Sadhu, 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 sadhu to Dhamma. Sadhu, sadhu, sadhu. Dhamma is for you and me.